อ้เขมโทรกลับคืนมาบ่
อ้เขมบ่โทรกลับคืนเลย โทรหาแหม ป๊าด คือใจร้ายกับน้องเลยวะ น้องโทรหาสามเทื่อแหม บ่โทรกลับแหม
กำลังเคร่งเครียดกับรถอยู่
เคร่งเครียดอีหยังบุญนี่
สิเอาแบบใดดีนะ
หมดแล้ว ผมรูปรถมาแปดคันเลย จักเดียวคันใด
เออ
มื้อวานว่าเดียวคันหนึ่ง ช่วงเช้า เที่ยงมาว่าเดียวอีกคันหนึ่ง
เออ
เที่ยงมาอีกคันหนึ่ง
เออ เพิ่นซีเรียสติบัด
ข้อยเอิ้นลาวมาตั้งแต่ฟังแล้ว เซา เซา สนุกเปล่ามาก
ได้แล้ว ได้คอนเทนต์แล้ว สามชัยเว้าพื้นอ้ายใหญ่ ใส่ใหญ่
จังอ้ายเขม เบิ่งคลิปนี้แล้ว น้องบอกว่า น้องคิดฮอด แต่ว่าอ้าย
เออ เออ
คือบ่คิดฮอด
บ่คิดฮอดน้อง น้องโทรหา ยังคือบ่รับ
เออ
เออ
ฝากพี่น้อง FC ไปบอกอ้ายใหญ่นำเด้อ พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งครับผม ฝาก
หยัง หยัง เครียดหยังคักแน่แท้
เออ พาไปดู
ผู้ใดบ่เครียดคัก เครียดผมมีหยังคักแน่
เครียดขมหยังแท้ โทรหา ทักหาก็บ่ตอบ ปกติทักหาแล้วโทรกลับ เป็นอีหยัง เออ
เออ
เอา ส่ำนี้ละ คิดฮอดเด้อ อ้ายเขมเด้อ ไปฮอดดี้
คิดถึง คิดถึง รู้สึกเหมือนกันอยู่ไหม ในยามห่างไกล ใจหายบ้างไหมคนดี